ละ
สวัสดีครับ
ขี้สร้างแม่ขี้เรื่อง
พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม มาดูนะครับผมวันนี้ตอนค่ำๆ จะเป็นการลอดท้องน้องโพเงินนะครับผม
ใส่ทองคำ เป็นชื่อของน้อยสุด ใส่ ถังเลือดโต
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคนะครับผมของน้องโพเงินนะครับผม
คือก็มันสิคำ ของน้อยคน
เสร็จแล้วครับ
อันร้านค้าอยู่พุ่นเขาว่าเห็นแต่เขาบอกว่าที่แนวหอยมัน
ดูครับ นี่ก็จอดดูน้องโพเงินนะครับผม จอดดูน้องโพเงิน ชาวบ้านก็ต้อนรับด้วยกล้วยนะครับผมตอนค่ำบรรยากาศตอนค่ำนี้ก็กล้วยอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวครับกินแน่ครับผม ครับ บรรยากาศก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับผม ก็มีแต่ทีมงานของเรานะครับผมทีมงานของน้องโพเงินนะครับผม ที่เดินเลาะไปเลาะมานี่ครับผม เดินเลาะโอ้เก็บมะขามกินด้วยนะครับดูครับผมน้องโพเงินเก็บมะขามกิน กินแล้ว เป็นของโปรดของน้องโพเงินเลยนะครับมะขามเนี่ย นี่ก็เป็นอ้อย โอ้หักกินเลยนะครับ ชาวบ้านเขาให้กินนะครับผมเขาบอกให้หักกินเลย เพราะว่ากินลำสองลำเขาไม่ว่านะครับผม ดูครับข้างหลังน้องโพเงินนะครับอ้วนตึงเลยวันนี้ครับผม ตั้งแต่มาเที่ยวนี้น้องโพเงินผมว่าใหญ่ เริ่มใหญ่อีกแล้วครับผม เพราะว่าน้องได้กินผลไม้ แบบ กินไม่ซ้ำที่เดิมนะครับไม่ซ้ำอย่างเดิมนะครับบางวันก็ บางบ้านก็เป็นกล้วยเป็น แอปเปิลอย่างนี้นะครับผม กินน้องจะกินทุกอย่างนะครับ ดูครับโอ้โหมาเจอลิงด้วยนะครับ มาเจอลิงนะครับน้องโพเงินไม่ตกใจนะครับเพราะว่าน้องโพเงินเป็นช้างที่ไม่ตื่นไม่กลัวอะไรนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็นลิงนะครับผม ลิงก็มาดูช้างเหมือนกันนะครับผม วันนี้แขกรับเชิญนะครับผม แขกรับเชิญเป็นลิงนะครับ มานั่งดู โอ้ เจ้าของจับไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้เสบียงของน้องโพเงินได้อะไรไปทานนะครับผม จะได้อะไรเนาะวันนี้ โอ้ เรามาดูเสบียงของน้องโพเงินนะครับได้ วันนี้ได้เมนูอ้อยเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานเลยนะครับผม เพราะว่า อ้อยนี่หาง่ายนะครับอยู่ นี่ก็เป็นเสบียงของน้องโพเงินนะครับผมเสบียงของพ่อควร ที่หลับที่นอนนะครับผม ดูครับ ถังน้ำ กระเป๋าเสื้อผ้าครับผมลังเก็บเสื้อผ้านะครับผม ของพ่อควรนะครับผม เราก็มีอ้อยให้กินบนรถนะครับให้น้องกินบนรถเลยเพราะว่า นี่ครับเสบียงของน้องโพเงินครับผม อาหารการกินของน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนค่ำเราก็จะหา ใส่รถ ไว้เลยนะครับผม ใส่รถไว้เลยเพราะว่าตอน เราออกไปเราก็จะ ไม่ได้หาหญ้าไปนะครับเพราะว่าที่ นาเริ่มแล้งแล้วครับผมเริ่มเป็นหน้าแล้งแล้วตอฟางก็แบบว่าแห้งแล้วนะครับผม ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับผม เราต้องหาอาหารไปเสริมนะครับผม ดูครับ อ้อยที่เราหามาเสบียงมันนี้ก็4 มัดนะครับผม แต่เป็นมัดยาวนะครับ เป็นอ้อยยาว สโลแกนของน้องโพเงินครับ ช้างอิ่มคนก็ต้องอิ่มนะครับผม ดูครับ รถเล็กแต่ว่าบรรทุกของได้เยอะนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณครับ